วันนี้ล้างอุทยานเขามอ วัดประยุรวงศาวาสครับ น่าจะเป็นเขตโบราณสถานด้วย นี่คือคุณนก ขมักเขม้นมาก เยี่ยมเลย ครับ ร่องรอยการต่อสู้ ดำๆคือตรงที่ยังไม่ได้ฉีด แต่ต้องอัดแรงพอสมควรฝังนาน อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วพาเดินชมรอบๆด้วยรอบๆบริเวณตรงนี้เป็นบ่อเต่า บ่อเต่าแล้วก็มีเขามออยู่กลางน้ำ เขามอเขามอ อันใหญ่ที่สุดอยู่กลางน้ำมีหลายชั้น เขามอคือภูเขาประดิษฐ์ ภูเขาเทียมนั่นเองแต่ว่าเป็น วิทยาการไม่ใช่วิทยาการเขาเรียกอะไรนะ เป็นสิ่งก่อสร้างตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะคือคือคือไม่ใช่ไม่ใช่เทคโนโลยีปัจจุบัน นี่มีระบบบำบัดน้ำเสียด้วย ที่เห็นอันใหญ่นั่นคือเขามอ แล้วก็มีเจดีย์อยู่ข้างบนด้วย อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เริ่มทยอยเก็บแล้ว วันนี้สังหารสายไฟไปประมาณสี่หรือห้าเส้น <laughs> มันมัน อุปกรณ์มันแก่แล้ว
ไม่ติดเลยมันน็อกเลยอะ
ตรงนี้ชุดนี้เคลียร์แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมมาช่วยเคลียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาช่วยเก็บตรงนี้จะเก็บเก็บหรือย้าย ไม่เป็นไรเก็บเก็บก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวจะย้ายไปตรงไหนค่อยว่ากันเดี๋ยวขอสร้างภาพแป๊บหนึ่ง สระตรงเนี้ย บ่ออันนี้เป็นบ่อเต่า ก็ไม่ใช่บ่อหรอกสระแหละใหญ่ๆเลยอยู่ล้อมรอบเขามอเลยกว้าง แล้วมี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 เต่าอยู่รอบเลย อันนี้ตรงนี้เขามาเลี้ยง เลี้ยงเต่าข้างหน้ามีอาหารเต่าขายมีกล้วยมี อะไรอ่ะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศของครอบครัวนี่ตัวเล็กตัวน้อย มากันเป็นครอบครัว มาเลี้ยงเต่า เดี๋ยวแอบดูแอบดูเขาให้อาหารเต่ากันเอาไม้เสียบกล้วย เงียบ นี่ กินแล้วในเต่าเยอะมาก มันน่าจะเป็นหลายหลายร้อยตัวนะแต่บ่อมันกว้างแล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียค่อนข้างดี น้ำไม่เน่าเลย อ่ะไปดูจุดต่อไปกัน นี่จะมีน้องๆบางตัวขึ้นมาเดินเล่นอยู่ข้างบนด้วยอ่าดูอ่าดูคุณลุงดูคุณลุงให้ <laughs> โอ้โหกินอย่างมีความสุขมาก เพลิดเพลินเจริญใจ <laughs> กินทุกชิ้นเลยอร่อยทุกอัน <laughs> อ่ะอันนี้คุณนก เปลี่ยนขึ้นเยอะอ่ะ เขาบอกอย่าถ่ายนะไม่ชอบออกสื่อ อ่ะอันนี้มี ประวัติน่าจะเป็นประวัติที่คนที่มาทำอะไรกับเขาหมอหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยมีอนุสาวรีย์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ อ่านทันก็อ่านเอาเองนะตัวเล็กเกินอ่านไม่เห็น อันนี้มีเรื่องหมอบ้านเล่ กับใครอันนี้อ่านไม่ออกทองลอกหมดแล้ว อ๋ออนุสาวรีย์ปืนสามกระบอก ไปเสิร์ชต่อกันเอาเองแล้วกันตัวเล็กจัด มีภาษาอังกฤษให้ด้วย อ่ะไปต่อ ไปต่อมี ต้นไม้โบราณก็หลายหลายต้นก็จะมีชื่อบอกไว้อันนี้กระดอกกระดังงา อันนี้สาระลังกา อันนี้อันนี้ฟิโล ฟิโลใช่เปล่าใช่มั้ง สาระลังกา นี่ต้นแก้วเหรอนะต้นแก้วแต่ดูต้นข้างบนมันเหมือนไม่ใช่อ๋อใช่ใช่แต่ต้นมันแก่ แล้วก็ต้นไม้เยอะมาก ต้นจิกน้ำ อ่าอันนี้เดอะแก๊งอีกชุดหนึ่ง ตรงนี้เครื่องสองตัว ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ไม่ขาด ฮัลโหล
เอ้า
เครื่องดับ
สังหารสายไฟไปเจ็ดแปดเส้นแล้วมั้งวันนี้
กิน
ปัญหาเทคนิคเยอะเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นทรงโกธิกมั้ง
นี่วันนี้วันนี้แก้แก้แต่ปัญหาเทคนิคนี่แหละ
อันนี้เดินรอบๆ อันนี้ต้นจันหอม แต่ข้างบนไม่รู้ต้นไหนเป็นต้นไหน อ่ะ อ่า นี่เครื่องอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังหาปลั๊กไฟเสียบไม่ได้ เผาปลั๊กไฟทิ้งไปประมาณสี่ปลั๊กวันนี้ นี่อันนี้รอบๆก็คือเนี่ยเป็นบ่อเดียวกันนั่นแหละบ่อเต่า นี่ตรงนี้เต่า อีตัวเนี้ยมันว่ายเอียงเอียง อุ้ย นี่อะไรอ่ะ ใช่เต่าไหมอ่ะ ใช่แต่ทำไมมัน ทำไมมันกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกงี้วะ มันคือน้ำมันแรงหรือมันยังไง แต่อีตัวเนี้ย อีตัวด่างๆเนี่ย ตัวมันเอียง แต่ไหนแต่ไรแล้ว อืม นั่น เขามออีกมุมหนึ่ง มีเก๋งจีน คือตัวเขามอเนี่ยเป็นเกาะกลางน้ำ แล้วก็มันด้วยความเป็นที่เป็นบริเป็น อ่า อะไรนะ โบราณสถาน เพราะฉะนั้นมันก่อสร้างอะไรเพิ่มไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถจะเอาสะพานถาวรมาได้ ก็ต้องใช้ไม้ ไม้อ่อนๆนี่แหละพาด เวลาเดินก็ดอกแดกดอกแดก กลัวจะล่วงลงไปทั้งคนทั้งของ ไหนน้ำเต้าวะ ต้นน้ำเต้า อันนี้เหรอ ใช่เปล่าไม่รู้ เฟิร์น อ่า เก๋งจีนอันนี้เขาปล่อยให้ ตีนตุ๊กแกขึ้น นี่เขามอจะมีหลายชั้น ชั้นล่าง ชั้นล่างเห็นเขาบอกว่ามีพระนอน พระ พระ พระพุทธรูปนะ พระพุทธรูปนอน แล้วก็ชั้นล่าง ด้านในไม่มีทางขึ้นข้างบน แต่ว่ามีทางขึ้นข้างบนอยู่ด้านนอก แล้วก็ขึ้นไปประมาณสาม มี มีสามชั้นมั้ง มีรูตรงกลาง มีถ้ำตรงกลาง แล้วก็ขึ้นไป อีกพัก แล้วก็ขึ้นไปข้างบน มี มีเป็นเหมือนโบสถ์น้อยๆ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกมีเจดีย์ อ่ะ โอ้ย คลิปน่าจะยาวเกินไปแล้ว ประตูนี้ ประตู โบราณ ไม้มันเริ่มแตกแล้ว แล้วก็เหมือนน่าจะประตูมันตกอะมันเปิดไม่ได้ แต่ไม่มีใครกล้างัด เพราะว่าไม้มันจะแตกแล้ว อ่ะ ต่อ นี่ อันนี้มีแผนผังเขามอ search เอาก็ได้มั้ง search search Google ก็น่าจะเจอ นี่ในเขามอมันมีถ้ำที่เป็นถ้ำ ถ้ำใต้น้ำด้วยนะ ที่นี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียว ไม่แน่ใจว่าที่อื่น ที่อื่นน่าจะเป็นแบบตามในวังตามอะไรเงี้ย บางวังอาจจะมี แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่า มีที่อื่นที่เขาเปิดให้เข้าสาธารณะอีกหรือเปล่า ต้นอัมพวา อ๋อ เพิ่งรู้ว่ามันคือชื่อต้นไม้ นี่นี่ดอกแปลกอีก อันนี้ก็จะเป็นเขามอเล็กๆอยู่ด้านนอก อุ้ย มีน้องด้วย น้อง น้องเท่โอ้ยโดดหนีเลย ไปไหนแล้ว เฮ้ครับโนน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 มังกรมังกร อ่ะพอละคลิปยาวเกินไปละจะสิบนาทีละ บ๊ายบาย